ดาวพุธย้ายราศีในเดือนกรกฎาคม 2564 จะส่งผลกับลัคนาและราศีใดบ้าง ไปชมกันนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาด้วยโหราศาสตร์ไทยในระบบ 10 ลัคนา และมีความตั้งใจอยากเห็นคนไทยทุกคนใช้ประโยชน์จากการตรวจดวงชะตา เพื่อเป็นเข็มทิศปลดล็อกปัญหาชีวิตด้วยศาสตร์แห่งดวงดาวของพี่หมอนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เข้าสู่เดือนกรกฎาคม 2564 แล้วนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตดาวย้ายราศีกันนะครับ เป็นดาวสำคัญกับทุกลัคนาและราศีนะครับ นั่นคือดาวพุธ โดยความหมายของดาวพุธเองนะครับ หลักๆจะเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อข่าวสารนะครับ ข้อตกลงต่างๆ เอกสารนะครับ แต่ถ้าให้เจาะลึกลงไปเนี่ยดาวพุธยังหมายถึงความคิดนะครับ ระบบสมองแผนงานต่างๆนะครับ รวมถึงงานที่เกี่ยวกับ งานที่ต้องใช้คำพูดเป็นหลักนะครับ เช่น อาชีพทนายความงานประชาสัมพันธ์ หรือทำด้านสื่อต่างๆนะครับ นี่คือความหมายใหญ่ๆของดาวพุธ และต้องไม่ลืมนะครับว่าดาวพุธเป็นดาวศุภเคราะห์นะครับ จะส่งผลดีให้กับดวงชะตาอย่างแน่นอนนะครับ และครั้งนี้นะครับ ดาวพุธโคจรย้ายราศีในเดือนกรกฎาคม 2564 ถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกนะครับ ย้ายในวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะครับ ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะครับ โคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ เป็นช่วงสั้นๆประมาณ 20 วัน เพราะฉะนั้นลัคนาและราศีที่ได้รับผลดีที่สุดนะครับ คือชาวลัคนาราศีเมถุนและธนูนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆที่จะคิดและวางแผนธุรกิจนะครับ เจรจาบรรลุข้อตกลงให้เร็วที่สุดภายในช่วงระยะเวลา 20 วันต่อจากนี้นะครับ จะสำเร็จได้ง่าย อีก 2 ลัคนาและราศีที่เด่นเรื่องการเงินนะครับ คือชาวลัคนาและราศีพฤษภและสิงห์นะครับ เพราะดาวพุธนะครับโคจรย้ายเข้าสู่ภพการเงินโชคลาภผลประโยชน์นะครับ ควรที่จะใช้จังหวะนี้เปิดการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินรายได้ หรือช่องทางสร้างรายได้ต่างๆนะครับ จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นเช่นกันนะครับ ส่วนลัคนาและราศีที่จะได้รับข่าวดีเข้ามาในช่วง 20 วันหลังจากนี้นะครับ จะเป็นชาวลัคนาราศีตุล กุมและเมษนะครับ จะมีข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับงานหรือเรื่องที่เคยติดต่อไว้นะครับ ในช่วง 20 วันนี้นะครับ จะได้รับข่าวดีติดต่อกลับมานะครับ ใครที่สมัครงานไว้มีเกณฑ์ได้นัดวันสัมภาษณ์งานนะครับ รวมถึงเรื่องดีๆต่างๆนะครับ จะเข้ามาเป็นระยะระยะหลังจากนี้นะครับ ในภาพรวมการย้ายราศีของดาวพุธครั้งนี้นะครับ ส่งผลในด้านดีนะครับ ตามจุดตั้งรับของลัคนาและราศีของแต่ละคนไปนะครับ ซึ่งอย่างที่พี่หมอเคยบอกไปนะครับ ดาวตั้งรับในดวงกำเนิดจะเป็นจุดสำคัญที่จะบอกรายละเอียดเรื่องราวต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนดาวจรที่ย้ายเข้ามานั้นบอกแค่ช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราได้นำสองส่วนนี้มาประกอบกันนะครับ ทั้งดวงกำเนิดและดาวจรนะครับ พิจารณารายละเอียดก็จะพอเห็นภาพได้ว่าเราจะต้องคิดและวางแผนอย่างไรนะครับ เจรจาช่วงไหนดีจะสำเร็จได้ง่าย เพราะฉะนั้นการตรวจดวงชะตาทั้งพื้นดวงกำเนิดและดาวจรบนท้องฟ้านะครับ จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญที่จะส่งผลต่อชีวิตภาพรวมเราด้วยแล้วนะครับ ยิ่งสำคัญมากๆ เพราะเราผิดพลาดไม่ได้นะครับ อยากให้ทุกคนรู้และเข้าใจในการดูดวงที่ถูกต้องจะได้ไม่หลงผิดแก้กรรมหรือสร้างบาปในรูปแบบต่างๆ ที่มีมากมายในช่วงแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นการโคจรย้ายราศีของดาวพุธครั้งที่2นะครับในรอบเดือนกรกฎาคมนี้ จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีอะไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาพี่หมออัปเดตดาวย้ายราศีแบบนี้ แล้วนำเอาไปปรับปรุงแก้ไขวางแผนกับตัวเองได้นะครับ หรือสนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกก็ทักมาตามช่องทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีนะครับ